วิธีซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ง่ายๆ กับ6ล้าน .com 1. เพิ่มเพื่อน6ล้าน .com จากไลน์ของคุณ 2. กรอกเลขที่ต้องการซื้อในช่อง แล้วกดค้นหา เลือกลอตเตอรี่ที่คุณต้องการซื้อแล้วกดตะกร้าของฉัน 3. จะปรากฏหมายเลขที่คุณเลือกซื้อและราคา กดซื้อเลย 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณ แล้วกดยืนยันสั่งซื้อ 5. ชำระเงินตามเลขบัญชีธนาคาร จากนั้นกดเพื่อแนบสลิป แล้วกดยืนยัน 6. รอระบบดำเนินการเมื่อเสร็จแล้วจะแสดงสถานะสำเร็จค่ะ เท่านี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับ6ล้าน .com ได้ง่ายๆแล้วค่ะ